สวัสดีครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง ครับมื้อนี้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำนี่มาเก็บผักบุ้งเนาะครับเนาะผักบุ้งขาวเฮาอยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง ครับเบิ่งบรรยากาศเนาะครับมื้อนี้มาทีมงานมาเต็มเลยครับพี่น้อง พูดนะ กำลังเก็บผักบุ้งไปกินครับพี่น้องผักบุ้งนาเนาะครับเนาะผักบุ้งขาว พูดนะ พี่น้อง ฝนตกครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหน้าเนาะครับเนาะช่วงหน้าฝน น้ำก็หงให้หน้าเอาจอแจครับพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ้งคุณแม่บ้านกับทีมงานเฮามือนี่ ไปครับ
เกิบ
ถูกนะครับ ตอนนี้ทีมงานเฮากำลัง เดี๋ยวนี้ น้ำในไหนาก็เป็น หงแล้วครับพี่น้องฝนตกมาใส่เนาะได้ถอดเกือบพุ่นแล้วถอดรองเท้าพุ่นแล้วเก็บผักบุ้งเฮามือนี่ ครับ
ผักบุ้งขาวเลยจ้ะ
ครับคุณแม่บ้านทักทายแฟนคลับเฮา FC นะ
สวัสดีจ้า มาเก็บผักบุ้งขาว
เออ
ไปแต่ไปกินกับตำมะฮุงกับต้มมะม่า
ครับ ครับคุณ โอ้ยอดงามๆบ่โอ้
ยอดอวบอยู่จ้าเบิ่งกัน
ยอด เดี๋ยวครับ
คุณอ่ะ นี่จ้า
โอ้
คันไทนานี่มาเบิ่งให้ FC เฮาเบิ่งผักบุ้งขาวมันกินดีเด้เรามันอยู่ทงหน้านี่มันปงไหม นี่ยอดก็อวบอยู่เด้
ครับคุณ ยอดขาวๆเนาะยอดงามๆพี่น้อง
จ้ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งพี่เด้อ
FC เฮามานำ
นี่ครับ ผักบุ้งขาว
อยู่อีสานบ้านเฮาบ่ต้องซื้อจ้า
ครับ
กลางทุ่งให้ทุ่ง
เออ เก็บกันกินขอกันกินได้คือเก่า
คุณนะครับ
จ้ะยอดงามๆนี่ ยอดงามๆ ลุยน้ำจักหน่อยจ้ะ อันนี้ก็อยู่เครื่องคันไทนาอันนี้ก็ลุยน้ำก็มี
วันอาทิตย์ก้อนเห็นน้ำท่านในมีเท่าเนาะเอามาเก็บยางใส่เกือบ ยางเก็บเลยเดี๋ยวนี้ได้ถอดเกือบแล้วครับพูดนะ
มันลงคันไทนาเลยดิ
นี่ครับนี่ก็ FC
ถอดเกือบเถอะแม่
FC ผู้หนึ่งพูน ทีมงานมาเต็มเลยไปอันน้อยๆนั่นก็แม่นแน่นั่น ซุปเปอร์แมนดำหมดนะ <laughs> สวัสดีครับ
ลงบ่ได้
ครับ ช่วงนี้ก็ประมาณตะเว็นใกล้จะตกดินแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย เหยียบ เหยียบ
ประมาณ 5 โมงแลง 5 โมงกว่าแล้วครับ
เดียวกันเนาะ คันลงทางนี้คือลงทางนี้
กับบรรยากาศดีๆ ยามมื้อแลงครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะครับเนาะ
ลงมา
เก็บภาพบรรยากาศบ้านเฮา นาหว่านนั่น เพิ่นเฮ็ดนาหว่าน
โอ้
บางอันนาท่งนี้ลาวจะดำนี่ นาคือจั่งผู้ใดเฮ็ดนาหว่านก็จะแล้วเบิดแล้วจ้า สมัยนี้อั่นคนก็จะเฮ็ดนาหว่านซะส่วนหลาย เพราะว่ามันบ่ยาก
เออ นาดำ นาดำสิเริ่มเห็นหน่อยแล้ว สิเป็นส่วนหน่อยเนาะ
จ้า
เอา มึงไปบ่ได้
โอ้ย น้อง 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 น้อง
นี่ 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 สองยอดนี่ สามยอด เห็นบ่
ยอดงาม
นี่เห็นบ่ ยอดงามงามพี่น้อง
ขาวจ้า
เออ ครับ
เป็นผักบุ้งขาวปลอดสารจ้า ปลอดสาร ธรรมชาติอีหลีนี่ ร่วนๆ ธรรมชาติร่วนๆ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้
บ่มีหยังดอก
บ่ได้ฉีดยา บ่ได้ใส่ปุ๋ยครับพี่น้อง
อย่า
นี่ อันนี้ อยู่ขากระของ เออ นั่นน่ะ เด่นๆ เออ นั่นน่ะ ครับ
ไล่ ไล่
นี่
ยัง
นี่ยอดหนึ่ง
ยัง ยัง นี่จ้ะ งามเลยนี่ เอฟซี มี
เอาน้อยๆ มานำนี่นี่
มดแดงกัดน้องเด้อเนิร์ด ยังล่ะ ยัง เก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้ง
ไปเถอะ ไปเถอะพี่
เอามานำ ลีตวน
จ้ะ มื้อเดียวได้กำแล้วนี่
ครับ โอ้ มีแต่ยอดงามๆ พี่น้องพุ่นน่ะ
จ้ะ พุ่น ทีมงาน เก็บเป็นบ่บู้น่ะ
เก็บเป็นบ่นั่น
เป็น
เออ
นายบิ๊กอะ
กินเป็นก็ต้องเก็บเป็น
ใส่มาโซ่ด้วย เก็บเป็นบ่ ยอดงามปานใดครับ
บ่งาม
โอ้ น้องเสียหลายๆ ไป น้องเสีย
มาจะลูกไห้ว่าซั่นได้เอา ลูกไห้แม่คือบ่ไปว่าซั่น ไปยังสิไห้ ยอดงามๆ ว่าเก็บเอา เก็บอันมันอ่อนๆ น่ะ ตัวหัวน่ะ สองยอดพุ่นเสีย
ครับ บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนต์สิพาไปเบิ่งอันนาหว่านเพิ่นเนาะ ครับ ตอนนี้ช่วงนี้นาดำเพิ่นก็ดำเป็นบางส่วนแล้วครับ แต่ว่าส่วนน้อย บ่หลายคือนาหว่าน
โอ้ย เอาฮอดกรรไกรมาตัดเอา
โอ้ย
แม่สบาย โอ้ สู้ฮู้จักแต่สบาย พาเด็กน้อยจ้ามาเบิ่งชีวิตบ้านๆ เฮา หาอยู่หากิน มันบ่แม่นมีแต่ซื้อ มันสิใช้ชีวิตรอด พุ่น ยอดงามๆ บ่เบิ่งบ่
เก็บบ่หมดเด้ครับ บรรยากาศ
ไปพุ่นยอดขึ้นไปพุ่นมานี่ หาย่างอ้อมไปพุ่น แม่แมวกับแม่แป
ช่วงยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ บรรยากาศงามๆ
พี่ขับรถแม่แปร
กุญแจยังแม่แปร
เสียขับออกก็ได้ไป
เอาเกิบ เอาเกิบไปให้แม่ไปนั่ง
ไปครับ พี่น้องไปหาย่างเลาะเบิ่งอีกครับ
ที่เป็นตรงไหน
นี่ครับ มาเบิ่งยอดงามๆเนาะครับเนาะ โอ้ ทีมงานเก็บบ่หมดเด้นี่ พู้นน่ะ มาเบิ่งยอดงามๆพี่น้อง พู้นน่ะ ยอดมุกๆ ผักบุ้งขาว พู้นน่ะ พู้นน่ะ เห็นบ่ ยอดผักบุ้ง ป้าเปีย ทางนี้ เพีย ยอดงามๆน่ะ
มีความมาก
โอ้ นี่ ยอดบักใหญ่งามๆแหมพี่น้อง
ว่ามันละหน่อย มันบ่หน่อยเด้อ
เออ
ไปเก็บมาได้หลายอยู่ติเปีย
ครับ
คั่นตำบักหุ่งแซ่บเนี่ย
กูไปผัดต้องเอา
เอาไปผัดเนาะ ผัดใส่น้ำมันหอย
ผัดใส่น้ำมันหอยเนาะ เต้าเจี้ยว
กินผักมีประโยชน์
ไม่ใส่อะไร ไม่ใส่หมู ใส่หมา ไม่ใส่ไก่
มีแต่ซื้อ
บ่ใส่หมูนี่กูผัดกูบ่มัก มันฟ้าหากระตกกันบ่ ดำนาซอยได้แล้วว่าซั่น
<laughs>
ตาโลก มันก็จะหัวมันอยู่
ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งข้าวนาหว่านเนาะครับเนาะพี่น้อง
เอาเล่นบักซอยกันก็ดีนี่ล่ะแต่
โอ้ ฟ้า
ซอยนามันแล้วก็โหไปซอยนามึงอะเด้
ฟ้าฮ้องมาแล้ว ครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝน <laughs> ฟ้าฮ้องเพิ่มๆแล้วครับ
ฝนตกไปทางไหนทาง
เออ ครับ นี่เด้อพี่น้อง นี่ข้าวนาหว่านครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็ได้ยินเสียง อันนั้นก็เป็นเสียงอันแมงง่วงเนาะ แม่นบ่ป้าแปะ เสียงแมงง่วงเอ้ย ยามมื้อแลงเนาะครับ เออ ครับ เสียงนก เสียงเขียดแล้วนำท่งไฮ่ท่งนาครับ มื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศเนาะครับ ท่งไฮ่ท่งนามาฝากพี่น้องเฮามื้อนี้ เฮาเก็บภาพบรรยากาศเนาะครับ ฝากกันเอฟซีเนาะครับ ผู้อยู่ทางไกลครับพี่น้อง ผู้เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ เพิ่นอาจจะห่างหายบรรยากาศจังซี่ไปโดน อยู่แต่เมืองนอกเนาะครับเนาะ
เอาวิวมาฝากคนทางไกลนะจ้า
ครับ <laughs>
พุ่นขึ้นไปพุ่นเด้ อันไฮ่นำบักบิ๊กพุ่นเด้ พุ่นเด้ บ่ทันได้เก็บนี่ล่ะพุ่น ขึ้นไปไฮ่นำบักบิ๊กพุ่น แล้วก็ใกล้ถิ่นข้างหน้าพุ่นน่ะ
เป้าแล้ว ใส่เกิบบูทแล้ว
อันไหนก่อน
ใส่เกิบบูทดีแล้ว
มืดบ่หนุ่มหน้ามน
โอ้ แจ้งดีปานหยังเนี่ย
บ่
ครับ
ยากยาก
คุณเอ้ย ทีมงานมีแต่ผู้ บ่แม่นอ้วน อย่าว่าอ้วน <laughs> บ่สุภาพ เพิ่นว่าอุดมสมบูรณ์
อวบจ้า
อวบ
เอาบรรยากาศมาฝากแฟนคลับเฮาจ้า ทางใกล้ทางไกล
เนาะ ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอก เพิ่นอาจจะบ่ค่อยได้เห็นบรรยากาศจังซี่เนาะ อยากเห็นท่งไฮ่ท่งนา อยากเห็นต้นข้าวอันแล้ว เขียวๆ งาม
ๆ มีแต่ซื้อ มีแต่ซื้อหลาย ค่าใช้จ่ายมันก็นั่นจ้า หลาย คันเฮาอยู่ตลาดก็ 10 บาท 20 บาท เฮาได้ผัดหนึ่ง อันนี้ ขอนำพี่นำน้องเฮาได้กินโลด พี่ดิ มีแต่ยอดผักบุ้ง โอ้ย เมื่อยแล้ว หมูออกกันนั่น
หมูออกคอก
หมูออกคอก
<laughs>
บอกก็เศร้าหรอก
พี่ คุณแม่บ้าน นี่ยอดหนึ่งดิ งามๆ
ฮะ
เจ้าบ่บอกนำว่าซั่นลูกว่า
น้องเว้าบ่ได้อีก
นี่ครับ ยอดหนึ่ง
ก็มึงเย็น
มื้อนี้หนุ่มหน้ามน
ต้องช่วงมันก็
จับกล้องให้คุณแม่บ้านครับ <laughs> มื้อนี้หนุ่มหน้ามนเป็นมือกล้องให้
โอ้ย
ภาพมันอาจจะสั่นๆ แหน่หน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่อันไม้กันสั่นครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะค่อยปรับปรุงอยู่จ้า
ครับ
เดี๋ยวอันสั่งไม้อีกแล้ว ไม้กันสั่น
เออ สั่งไม้กันสั่น ไม้ทันได้มาฮอดเทื่อ
อันเก่าก็ซ่อมอยู่จ้า
เออ อันเก่าก็ซ่อมทันได้แล้ว
มีแต่อุปสรรคจ้าช่วง
ครับ คันเบิ่งเวียนหัวกะ
โอ้ย ไอ้บิ๊กนี่บ่เห็นยอดผักบุ้ง
คันเบิ่งคลิปแล้วเวียนหัวกะคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ กะขอโทษ
เว้าเล่นกันได้เบิด
ครับ จ้า ครับ
ให้ได้ให้ปรับปรุงก็เฮ็ด
ครับ
โอ้ อากาศบ่มีแดดแต่ว่าก็ฮ้อนเด้อจ้านี่ฮ้อน
มันเอาเนาะ อันนี้ยอดหนึ่งอยู่ซั่นในน้ำเห็นบ่
ฮะ
ยอดหนึ่งในน้ำพุ่น
เออ
งามๆ เห็นบ่ โอ้ ฟ้าฮ้อง เสียงฟ้าฮ้องแล้ว
ฝนตกทางอื่นบ่นี่พี่น้อง
ครับ มันสิตกมาทางเฮาพุ่นละมื้อนี้ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องอะ ชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็ดีใจเนาะ
จ้ะ
ครับ
ไปพาไปเบิ่งวิวบ้านเฮา
ครับ ไป พาไปเบิ่งวิวไปเรื่อยๆ เนาะครับ
เบิ่งเพิ่นย่างยุ่ยๆไปเก็บผักบุ้ง
โอ้ย อันนั้นทีมงานตัวเล็กครับพี่น้อง <laughs> รุ่นจิ๋วอุ่นอัวที่สุดเลยนั่นน่ะ มึนคัก
นี่ล่ะว่ายากหลานนะจ้า
ครับ นี่ละผู้ยากๆนะ เสื้อสีฟ้าๆนะ ตัวน้อยๆนั่นน่ะ ลางเทื่อคุณแม่บ้านก็เอายากหลาน นี่ หญ้าคาเด้อนั่นเด้อ โอ้ย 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 ไปหยัง สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายก่อน โอ้ย คันคายแล้ว หมูน้อย หมูน้อย
จะไปใส่
ไปอุ้มน้องไปพุ้น อุ้มน้องไปขี่รถไปพุ้น ไปขี่คันนั้นมาเนี่ย
ครับ
พุ้น ไต่เถิงนาพุ้นนะ ไต่เถิงนาไปอีก
นี่ก็ตะกร้าเนาะครับเนาะ เพิ่นตกกล้า ตกกล้าไว้แล้ว กล้าทันได้ยาวครับ คันยาว คันกล้ายาวเพิ่นก็สิดำแล้วครับเนี่ย นี่หัวกระตก หัวกระโปงขึ้นได้ประมาณสองข้อมือครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ขึ้นไปพู้น ตีนเถียงพู้น ค่ำแล้วครับ
เอาคิวเดียว เออ คิวเดียว คิวเดียว
ครับพี่น้อง ผักบุ้งเทิงๆ ตีนเถียงนานี่ก็บ่ค่อยมีแล้วครับ เพิ่นสงสัยเพิ่นเก็บไปแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนต์สิพาไปปิดคลิปเนาะครับ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพร้อมครับ เก็บภาพสวยๆ มาฝากพี่น้อง พู้นทีมงานเฮา
มาแม่ มาแม่ คิว
<laughs> กำลังรวมตัว
ไปเมียบ้านเฮา
อ่ะ ตัวน้อย ตัวน้อย
เมียบ้านเฮาค่ำแล้ว ย่าง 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 นี่ผักบุ้ง
ตัวน้อย ตัวน้อย <laughs>
มาเร็วๆ มาเอา
ไป ไป
จ้า
ครับ
มื้อนี้กะนี่ล่ะ
ทีมงานเก็บผักบุ้ง
จ้า กินดีมีประโยชน์ แม่นบ่
แม่น
ครับ กินดีมีประโยชน์แล้วจ้าเนาะ ผักบุ้ง มื้อนี้กะฝากช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำเนาะจ้าเนาะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ท่านถืกใจก็กดติดตามนะจ้าเด้อ เป็นอีกคลิปหนึ่งฝากพี่ฝากน้องเฮา บรรยากาศทางหลังก็มีแต่ท่งไฮ่ท่งนายามไฮ่ยามนา ฝากคลิปนี้ไว้ให้พี่น้องเฮาจ้า เก็บผักบุ้ง
ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันครับ <laughs> ตัวน้อยมึนๆ อีหลีครับ คลิปนี้ขอลาแค่นี้ แค่ส่ำนี้แหล้วเนาะ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
เย้
ผักบุ้งเป็นที่หนึ่ง
บักฮาก
<laughs>